หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 12 หน่วยรบพิเศษหน่วยนี้ขึ้นตรงต่อสหายนอร์แมนเพียงคนเดียวมีหน้าที่เฉพาะภารกิจพิเศษจริงๆเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในลาวในเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ในเขมรหรือแม้แต่ในประเทศไทยของพวกเขาเองหากมีความจำเป็นที่ทหารปกติทำไม่ได้สายนอร์แมนจะส่งหน่วยนี้ไปทันทีศัตรูหน่วยนี้สามารถเทียบกับสายนักรบดั๊กกงของเราได้ไหม เท่าที่รู้มาจากคำบอกเล่าของสหายฝ่ายการข่าวบก.ด้านลบ336นั้นว่าสายนักรบดั๊กกงของเราสู้ไม่ได้ปะทะกันทีหลายสายนักรบดั๊กกงสูญเสียถึงขั้นละลายทุกครั้งศัตรูพวกนี้รบเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอใช่แล้วสหายศัตรูหน่วยนี้เดินทางเร็วเงียบไม่มีร่องรอยการปรากฏตัวทุกครั้งไม่เคยมีใครรู้ตัวล่วงหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือยังไม่เคยมีใครเห็นหน้าศัตรูพวกนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว มันเป็นไปได้ยังไงสหายไม่ทราบเราไม่รู้ทุกอย่างเราพูดตามคำบอกเล่าของสหายฝ่ายข่าวสหายฝ่ายการทหารของบก.ด้านลบ336ที่สายนักรบจรยุทธ์ของเขาเคยปะทะกับศัตรูหน่วยนี้มาหลายครั้งเขาเป็นคนบอกมาเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้สหายปะทะยังไงไม่มีใครเคยเห็นหน้ามันทำอย่างกับว่าปะทะกันแต่เฉพาะเวลากลางคืนหลังมืดเป็นความจริงท่านสหายส่วนใหญ่ศัตรูพวกนี้มาเข้าโจมตีตอนกลางคืนน้อยครั้งที่จะโจมตีตอนกลางวันถึงงั้นก็เถอะความมืดเป็นโทษเป็นประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายเท่ากันแต่ทำไมสหายนักรบดั๊กกงยังสู้ไม่ได้ข้อนี้ไม่มีใครหาเหตุผลยืนยันได้แต่ความจริงมันเกิดขึ้นแล้วศัตรูหน่วยนี้ยิงปืนแม่นราวกับจับวางสายนักรบดั๊กกงทุกศพมักถูกยิงด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวตรงจุดตายพอดีหรือถ้าไม่ตายก็ต้องโดนตรงจุดพิการตลอดชีวิตกรณีนี้ไม่รู้เป็นเจตนาของศัตรูหรือไม่สหายความมืดยิงปืนแม่นสหายพูดเหมือนว่าศัตรูพวกนี้เป็นปีศาจไม่ใช่คนหรือว่าสหายนักรบดั๊กกงของเราล้วนแต่เป็นสหายนักรบรุ่นใหม่ที่เพิ่งผ่านการฝึกและไม่มีประสบการณ์หรือเปล่าข้อนี้แล้วแต่ท่านสหายจะวิเคราะห์เท่าที่สหายการข่าวของบก.ด้านลบ336รวบรวมขีดความสามารถของศัตรูหน่วยรบพิเศษนี้เอาไว้พวกนี้ชอบปฏิบัติการตอนกลางคืนตอนทัศนวิสัยอากาศแปรปรวนชอบเข้าโจมตีมากกว่าตั้งรับหรือวางกำลังซุ่มไม่เคยโจมตีโฉบฉวยแต่โจมตีจนถึงขั้นแตกหักทุกครั้งไม่เกี่ยงว่าสายนักรบฝ่ายเราจะมีกำลังมากน้อยแค่ไหนอีกอย่างหนึ่งที่สายฝ่ายข่าวยังหาข้อสรุปไม่ได้ก็คือศัตรูหน่วยรบพิเศษหน่วยนี้ใช้กระสุนแก๊สพิษด้วยเพราะหลายครั้งที่กำลังสายนักรบของเราจำนวนเป็นร้อยถูกศัตรูหน่วยนี้สังหารโดยที่ทุกศพไม่มีร่องรอยบาดแผลจากกระสุนแม้แต่นัดเดียวและทุกศพก็เป็นเหมือนกันหมด คราวนี้ทุกคนถึงกับต้องตะลึงเกิดอาการชาว่าไปทั่วไขสันหลังขยับขยายท่านั่งกันใหม่คลายอึดอัดจากท่านั่งเดิมเงียบกริบเพ่งสายตาฝ่าความมืดมองหน้าผบ.บก.ด้านลบ31ภายในเงาสลัวสลัวเขม็งไม่เอ่ยปากออกความเห็นใดๆทั้งสิ้น สตาร์ดัสจากพูม่าหนึ่งมีข่าวลาดตระเวนรายงานเปลี่ยน รหัสพูม่าหนึ่งนักรบเผ่าลาวเทิง สังกัดหน่วยลาดตระเวนประจำบก.เวียงชัยหนึ่งในสองชุดลาดตระเวนที่ฝ่ายยุทธการส่งออกไปพิสูจน์ทราบความเคลื่อนไหวขั้นต้นของข้าศึกทั้ง3ขบวนนั้น หลังจากผ่านเวลาไปนานกว่า 4 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ move out กระทั่งเกือบเที่ยงคืน จึงเริ่มรายงานผลการปฏิบัติภารกิจเข้ามายังบก.โอเคจากสตาร์ดัสชัดเจนดีพูม่าหนึ่งรายงานได้ พันโทล็อบเวลผบ.ค่ายเวียงชัย รหัสสตาร์ดัสตอบวิทยุด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นปกติ เหลือบมองแผนที่ยุทธการพิจารณาเครื่องหมายพิกัดที่ตั้งของชุดลาดตระเวนพูม่าหนึ่งจำนวน 3 จุดต่อกันเป็นเส้นตรงยาวเกือบครึ่งกิโลเมตร พูม่าหนึ่งรายงานมาแล้ว 3 ครั้ง และครั้งนี้น่าจะเป็นการตรวจพบในครั้งที่ 4 ตรวจพบ VNN 12 คนที่ 300 เมตร 3 นาฬิกาจากจุดที่ 3 เปลี่ยน โอเคทราบ ขอรายละเอียด VNN ทั้ง 12 คนนี้ด้วย คาดว่าเหมือนเดิม VNN หน่วยลาดตระเวนป้องกันฐานรวมพลทั้ง 12 คนหยุดอยู่กับที่ แอบกำบังใต้โคนไม้ ทำตัวนิ่ง ระแวงแสงสว่างจาก flare ที่ฮอทิ้งลงมาเป็นอย่างมากเปลี่ยน อาวุธประจำตัว อากา RPG ไม่มีวิทยุเปลี่ยน โอเคทราบ ตรวจพบกำลังส่วนใหญ่บ้างไหม ไม่พบ ยังค้นหาไม่พบเปลี่ยน คาดการณ์ของพูม่าหนึ่งที่ว่าฐานเวียดนามเหนือทั้ง 4 จุดจากการตรวจพบนี้คือหน่วยลาดตระเวนหน่วยป้องกันฐานรวมพลรอบนอกนั้นคงไม่ใช่ น่าจะเป็นส่วนระวังหน้าทำการรุกนำกำลังส่วนใหญ่เสียมากกว่า พันโทล็อบเวลเร่งพิจารณาสถานการณ์ตามแผนที่อย่างเร่งด่วนแล้วสั่งการทันที โอเคพูม่าหนึ่งเคลื่อนที่ต่อไปตามแนวทิศเดิม เพิ่มความระมัดระวังขึ้นอีกเท่าตัว อีก 4 กิโลเมตรถึงพิกัดข้าศึกที่เครื่องบินลาดตระเวนตรวจพบพูม่าหนึ่งทราบฮอจะทิ้ง flare อย่างนี้ต่อไปอีกนานไหมเปลี่ยน จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะตลอดทั้งคืนก็ได้ เป็นไงมีอะไรลำบากใจไหมเกี่ยวกับแสงสว่าง จะว่าดีก็ไม่เชิง จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นะสตาร์ดัสแสงสว่างแบบนี้เราเห็นข้าศึกข้าศึกก็มีโอกาสเห็นเราเหมือนกันได้อย่างเสียอย่างนะเปลี่ยน แล้วจะให้แก้ไขยังไงไหมคิดว่ายังไม่ต้องแก้ไขอะไรดีกว่า ว่าไปเรื่อยๆเถอะโอเค standby นะสตาร์ดัสแล้วจะรายงานข่าวให้ทราบต่อไปโอเค standby ลาวเทิงผู้ชำนาญด้านการลาดตระเวนเพราะตำแหน่งหัวหน้าชุดลาดตระเวนสังกัดหน่วยลาดตระเวนมีหน้าที่ลาดตระเวนเพียงอย่างเดียวของอาชีพการเป็นทหาร รัศมี 50-80 กิโลเมตรรอบๆบก.เวียงชัยนั้นพวกลาวเทิงเคยเดินลาดตระเวนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่าภายในดินแดนลาวเองหรือล้ำเข้าไปในเขตเวียดนามเหนือจนรู้จักมักคุ้นกับเส้นทางภูมิประเทศภูมิอากาศภูเขาทุกลูกต้นไม้ทุกต้นพื้นที่ล่อแหลมพื้นที่ควรเพ่งเล็งและอื่นๆที่จำเป็นต่อการปฏิบัติการทางทหารเป็นอย่างดี ความเป็นคนในพื้นที่มีอุดมการณ์เกลียดชังคอมมิวนิสต์บวกกับเงินที่กองทัพอเมริกันให้ซึ่งมากกว่าการเป็นทหารในสังกัดกองทัพลาวโดยตรงหลายเท่าทำให้ภูมาหนึ่งและลูกน้องในทีมต่างตั้งใจทำงาน การรายงานข่าวทุกครั้งไม่เคยยกเมฆนั่งเทียนหรือหาข่าวเอาจากแผนที่เหมือนอย่างทหารลาวบางกลุ่มบางพวกนิยมกระทำกันผบ.ค่ายเวียงชัยกองบัญชาการส่วนหน้าหยิบวิทยุอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเป็นคนละความถี่กับของภูมาหนึ่งแล้วจัดการเรียก พูม่า2จากสตาร์ดัสเปลี่ยน เสียงเงียบหายไปชั่วครู่เพราะเป็นการเรียกแบบผิดรปจ.กล่าวคือสตาร์ดัสจะต้องเป็นฝ่าย standby แล้วรอให้พูม่าทั้ง1และ2เป็นฝ่ายเรียกมาเท่านั้นยกเว้นเหตุการณ์จำเป็นเฉพาะจึงจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ด้วยความพร้อมของผู้ปฏิบัติจึงสามารถอ่อนตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ จากพูม่า2ชัดเจนดีส่งข่าวได้เปลี่ยน รหัสพูม่า2นักรบลาวเทิงสังกัดตำแหน่งเดียวกันตอบวิทยุกลับมาน้ำเสียงไม่มีวี่แววของความสงสัยว่าทำไมถูกเรียกด่วนออกมาให้ได้ยินน้ำหนักแผ่วเบาแต่เสียงก็ฟังชัดเจนแสดงถึงการพูดครั้งนี้ต้องแนบปากจนชิดปากพูดเหมือนเจตนาไม่ให้เสียงแผ่ไปไกลพันโทรอบวิลเข้าใจโดยสัญชาตญาณจึงต้องเร่งถาม มีเหตุการณ์ใช่ไหมรายงานด่วนมาเลยพูม่า2รถถังรถถังผมพบรถถังข้าศึกแล้วสตาร์ดัสโอเคใจเย็นใจเย็นพูม่า2ค่อยๆรายงานไม่ต้องรีบร้อนมันตื่นเต้นครับสตาร์ดัสอย่าตื่นเต้นรถถังก็คือรถถังไม่มีอะไรในรถถังนอกจากเหล็กกับเหล็กถ้าเราทำใจดีๆทำใจแข็งๆรับรองใจเราต้องแข็งกว่าเหล็กพูม่า2สูดลมหายใจเข้าปอดแรงๆขยับขยายท่ากำบังวางตัวใหม่อีกทีหันไปมองภูมิประเทศรอบๆตัวเองอีกครั้งดูซิในความมืดแถวๆนั้นมีอะไรบ้างบางทีหลายอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ผบ.ค่ายเวียงชัยเข้าใจสภาพจิตใจของลูกน้องทหารลาวในอดีตที่ผ่านมาชุดลาดตระเวนแม้จะเคยมีปะทะกับฝ่ายข้าศึกบ้างแต่ก็เป็นการปะทะในเขตดินแดนลาวกับหน่วยจรยุทธ์เวียดนามเหนือจำนวนไม่เกิน4คนที่มีอาก้าเป็นอาวุธหลักแทรกซึมเข้ามาลาดตระเวนหาข่าวเท่านั้นและปะทะกันนานไม่เกิน5นาทีการดำเนินกลยุทธ์ยังไม่เต็มรูปแบบทั้งสองฝ่ายต่างบาดเจ็บล้มตายตามแต่ดวงใครดีดวงใครตกสุดท้ายฝ่ายเวียดนามเหนือก็ต้องแตกถอยไปทุกครั้งขวัญกำลังใจฝ่ายลาวยังมั่นคงดีและพร้อมที่จะทำการรบต่อไปยังไม่ย่อท้อซึ่งมันผิดกับครั้งนี้ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่การลาดตระเวนในเขตแดนข้าศึกแล้วมีการตรวจพบกองกำลังทหารเวียดนามเหนือพร้อมด้วยอาวุธหลักขนาดใหญ่ การลาดตระเวนครั้งก่อนๆนั้นการตรวจไม่พบไม่ใช่ว่าไม่มีทหารเวียดนามเหนือเข้ามาฝังตัวประจำการอยู่แต่เป็นเพราะทหารเวียดนามเหนือเหล่านั้นเก็บตัวเงียบไม่ปรากฏตัวให้เห็น การปะทะนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวทุกคนอยู่ในคราบของประชาชนชาวบ้านเห็นหน่วยลาดตระเวนของเราก็ทำเฉยทั้งเฉยๆไม่แสดงอาการและเฉยด้วยการต้อนรับนี่คือมาตรการการพรางตัวเองอย่างหนึ่งที่ชุดลาดตระเวนลาวไม่รู้เรื่องแล้วสรุปรายงานผลการปฏิบัติให้หน่วยเหนือทราบแต่เพียงว่าไม่พบหน่วยทหารเวียดนามเหนือ เหตุการณ์เป็นปกติดังนี้มาทุกครั้งกระทั่งกลายเป็นความเคยชินครั้นพบของจริงเข้าลาวเทิงถึงกับตะลึงและงับความตื่นเต้นไม่อยู่เดือดร้อนผู้รับผิดชอบภารกิจต้องปลอบขวัญให้กำลังใจแนะนำทางออกกันวุ่นวาย ผู้มาสองรับฟังข่าววิทยุอย่างตั้งอกตั้งใจคอยทำตามทุกคำสั่งตั้งสติระงับอารมณ์ เป็นไงภูมิสองดีขึ้นบ้างไหมครับดีขึ้นมากแล้วครับสตาร์ดัสขอบคุณมากครับโอเคไม่เป็นไรคราวนี้ตั้งใจฟังคำสั่งให้ดีๆนะพร้อมครับตอนนี้คุณอยู่กี่คน2คนที่เหลืออีก10คนคอยอยู่ข้างหลังครับดีมากตอนนี้คุณอยู่ห่างรถถังระยะเท่าไหร่ประมาณ100เมตรแอบอยู่ในพุ่มไม้พวกลูกทีมผมแอบอยู่ข้างหลังห่างไปราว200เมตรแหล่งกำบังดีปลอดภัยดีเปลี่ยน
น้ำเสียงสำเนียงนุ่มนวลเป็นจังหวะดีขึ้นผบ.ค่ายเวียงชัยยิ้มด้วยความพอใจที่สามารถใช้คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคกล่อมเกลากำลังใจหัวหน้าชุดลาดตระเวนให้กลับคืนสติเป็นปกติได้ว่าแล้วก็เริ่มลุกคำถามเพื่อขอทราบข่าวสารทันที
โอเคปูม่ามืดๆอย่างเนี้ยคุณมองเห็นรถถังได้ไงเส้นตัดขอบฟ้าเงาตะคุ่มตะคุ่มเห็นชัดเลยครับมันจอดอยู่บนลาดสูงพื้นที่โล่งไม่มีต้นไม้บังแม้แต่ต้นเดียวเชื่อผมเถอะสตาร์ดัสรับรองผมดูไม่ผิดแน่เห็นตอนนี้มีกี่คัน4คันจอดเรียงกันครับแต่คาดว่าห่างไปทางด้านหน้าลงลาดเนินฝั่งนู้นต้องมีอีกแน่ถ้างั้นลองประมาณสิว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ไม่น่าน้อยกว่า6คันครับคุณประเมินจากอะไรจากคนของมันครับสตาร์ดัสคนของมันเดินไปเดินมาส่งเสียงพูดคุยกันด้วยคนทางลาดเนินฝั่งโน้นแบกลังกระสุนเอามาส่งให้รถถังฝั่งนี้ 3-4 ลังเห็นจะได้แล้วคุณรู้ได้ไงเป็นลังกระสุนผมเห็นครับเห็นชัดเจนเลยครับสตาร์ดัสมันเปิดลังแล้วเอาแต่ตัวกระสุนเปล่ายัดเข้าไปในป้อมรถถังกระสุนใหม่เอี่ยมเป็นเงาวับเลยครับโอเคงั้นพอเชื่อได้ว่าเป็นกระสุนแน่